ถึงจะไม่มีโอกาสเป็นเจ้าของ แต่ผมก็ยังเมียงมองอยู่เสมอ ผมกำลังพูดถึงเหรียญรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อกี๋วัดหูช้างครับท่านผู้ฟัง เหรียญที่ว่าเนี่ยผมยังไม่มีเลยสักเหรียญหนึ่งนะ แต่เป็นเหรียญที่ผมตามดูมาหลายปีแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าสองหรือสามปี สิ่งหนึ่งที่ผมมีความสงสัยในเหรียญรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อกี๋คือว่า สงสัยว่ายันด้านหลังเหรียญเนี่ย ท่านไปเอามาจากไหน เพราะว่ายันหลังของเหรียญหลวงพ่อกี๋นี้ ผมเห็นอยู่เฉพาะเหรียญของท่านเหรียญเดียวเท่านั้นเองครับ ที่ใช้ยันแบบนี้นะ ปกติถ้าเป็นหลวงพ่อองค์อื่นก็จะใช้ยันสี่ใช้ยันห้า ใช้ยันใบพัด ใช้ยันเทาะ ใช้ยันนะ ใช้ยันดวง หรืออักขระเลขยันที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แต่ยันของเหรียญหลวงพ่อกี๋ปีหนึ่งสามเนี่ย เรียกได้ว่าเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นจริงๆ ผมก็เก็บคำถามนี้ไว้ในใจตลอดมา มาคืนนี้เองครับ ได้คำตอบแล้วครับท่านผู้ฟัง ยันที่ว่าเนี่ยมีที่มาที่สุดแสนจะพิสดารเลยครับ จากข้อมูลในเพจของพี่โอ๋ปีนังใน Facebook ได้บอกว่ายันนี้หลวงพ่อกี๋ท่านได้นิมิตขึ้นระหว่างนั่งกรรมฐาน ซึ่งเป็นยันที่ผู้แกะบล็อกแม่พิมพ์เอ่ยปากชมว่าเป็นยันที่อัศจรรย์มาก ตั้งแต่ได้แกะบล็อกพระมา เหรียญรุ่นนี้ของหลวงพ่อกี๋ถูกออกแบบและแกะบล็อกโดยนายช่างเกษมมงคลเจริญนะครับ ถือว่าเป็น นัมเบอร์วัน ของนายช่างแกะบล็อกในยุคนั้น เรียกว่าเหรียญไหนถ้าได้ท่านมาแกะนี่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามคมชัด แล้วก็มีความสร้างสรรค์ครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยพี่โอบอกว่าจากบันทึกของพราหมณ์จั๊วมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยนะครับ เนื้อทองคำเนี่ยสิบห้าเหรียญ เนื้อเงินหนึ่งร้อยเก้าเหรียญ เนื้อนวโลหะหนึ่งร้อยเก้าเหรียญ และมีเนื้อทองแดงทั้งหมด ห้าพัน เหรียญ ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับ น้อยด้วยซ้ำไป สร้างขึ้นในโอกาสเป็นที่ระลึกงานยกช่อฟ้าพระอุโบสถวัดหูช้าง ลักษณะด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นยันที่ท่านนิมิตขึ้นมา โดยลักษณะด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงพ่อกี๋นั่งสมาธินะครับ เนื้อเหรียญผมมองว่าเป็นทองแดงผิวไฟ ลองขยายดูให้ชัดๆถนัดตากันนะครับ อ่า ผมขยายเต็มที่ได้เท่านี้เอง จะมีเส้นขนแมววิ่งที่พื้นเหรียญ เรียกว่าเยอะเลยทีเดียวท่านผู้ฟัง ผมเองเนี่ยก็ต้องศึกษาให้ดีนะครับ ก่อนที่คิดจะเช่ามาเก็บสักเหรียญหนึ่งเนี่ย ส่วนยันด้านหลังอันเป็นสาเหตุของความข้องใจของผมเนี่ย เดี๋ยวจะขยายให้ท่านดู ขยายเต็มที่ได้เท่านี้ครับ ถือว่าเป็นยันที่แปลกตาแล้วก็สวยงามอย่างถึงที่สุดครับ เรียกได้ว่าเกิดมาเนี่ยก็เห็นยันนี้อยู่ที่เหรียญหลวงพ่อกีแค่เพียงองค์เดียวเท่านั้นเองนะ ส่วนวิธีการดูเหรียญเก๊แท้ก็มีอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ลอง search ดูเนี่ยก็จะขึ้นมาทันทีเลย แต่ผมจับประเด็นได้แล้วล่ะ ว่าพื้นเหรียญทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ฟังอ่ะอยู่ตรงข้อศอกของหลวงพ่อกีนะครับ ตรงนี้จะมีเส้นวิ่งคมๆเลย เหรียญของพี่โอ๋ปีนังเนี่ยก็เห็นได้ชัด สุดท้ายท้ายสุดผมก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆของพี่โอ๋ปีนังนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าพี่โอทำเพจไว้ดีมาก ตอบคำถามผมโดยยังไม่ต้องถามเลย และที่สำคัญคือผมก็ไม่รู้เลยว่าพี่โอได้เขียนอธิบายไว้นะครับ จนเมื่อวันนี้เนี่ยคืนเนี้ยมานั่งไล่อ่านของพี่โอว่าสอนอะไรไว้บ้าง ก็ถึงได้เจอ ตอบคำถามที่คาใจมานาน พร้อมกันนี้ก็เอาความรู้มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับทราบกัน เราก็รู้ทั้งที่มาและรู้ทั้งจุดตำหนิของเหรียญ เอาเป็นว่าถ้าเงินพร้อมใจพร้อมเมื่อไหร่มีวาสนาผมเช่าแน่นอนครับ คืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านฝันดีราตรีสวัสดิ์ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ